กาลครั้งหนึ่งในดินแดนสุดมหัศจรรย์ยังมีองค์หญิงน้อยแสนงาม ริมฝีปากแดงดุจกุหลาบ และผิวผ่องดังหิมะ หิมะ หิมะสีอะไร disney หิมะบ้านมึงสีอะไร และคนที่ได้มาเล่นเป็นแม่เลี้ยงใจร้ายแม่งคือ gal gadot อะ <laughs> เพื่อนๆ gal gadot จะต้องอิจฉาอะไรความงามของ Snow White ล่ะเนี่ย ฝั่งนางเอกฝั่ง Snow White ก็หยิบตัวละครแบบนี้มาเพื่อให้เห็นว่าเหมือนฝั่งที่สวย perfect มากๆ แม่งกลายเป็นผู้ร้ายอะคุณรู้สึกถึง message นี้ไหม สวัสดีนะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TALK CONTROL นะครับ สำหรับใน EP นี้เนี่ย ผมก็จะมาพูดถึง ภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ เดิมมันเคยเป็นการ์ตูนยอดนิยมมาก่อนนะครับผมแล้วก็ได้ประกาศในงาน D23 โชว์ตัวอย่างใหม่ แล้วก็จะเอามาเป็น Live Action ซึ่ง มาเป็นคนแสดง มันคือการนำเจ้าหญิง disney คนใหม่มาในรูปแบบของคนแสดงนั่นเองนะครับ เพื่อนๆน่าจะได้ดูตัวอย่างของ Snow White กันมาบ้างแล้วนะครับ เจ้าหญิง disney ที่ถูก รีเมคเป็นแบบ Live Action นั่นก็คือเจ้าหญิงแอเรียลถูกไหม เขาได้เอาแฮร์รี่เบอร์รี่มาเป็นนักแสดง ซึ่ง ผลลัพธ์ก็คือเละเทะนะ <laughs> อย่างที่ทุกคนรู้กัน เราไม่ได้มองถึงแค่เรื่องว่าเขาเป็นเชื้อชาติใดนะ แล้วก็เรื่องความเหมาะสมไม่เหมาะสม อันนั้นไม่ค่อยมีใครชอบอยู่แล้วถูกปะเพราะว่ามันผิดแปลกไปจากรูปลักษณ์เดิมของแอเรียลพอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการแสดงและ feeling ที่รู้สึกเวลารับชมเนี่ยมันก็ ส่งเสริมให้เห็นชัดเลยว่ามันยิ่งไม่เหมาะสม มันทำให้อารมณ์บางอย่างที่เราควรจะได้จากแอเรียลอ่ะแม่งแย่ลงไป เราก็เชื่อกันว่าจริงๆแล้วเนี่ย disney น่าจะได้รับบทเรียนอะไรจากเรื่องราวนี้นะ เพราะว่า โหผลตอบรับแย่มากนะครับ มีคน dislike แบบสุดยอด ยอดแบบทะลุหลอดนะ แล้วก็เรียกว่า มันมีคนชอบแหละ ทีนี้แต่ว่าคือในวงกว้างอ่ะ อันนี้มันก็คือล้มเหลวไปแล้วหนึ่งรอบนะ แล้วก็มาครั้งนี้กับ Snow White เขาไม่ได้แค่เปลี่ยนรูปลักษณ์ของ ตัวละครเอกของเรื่องที่เป็น Snow White นะ เปลี่ยนในหลาย ๆ อย่าง แบบไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติสีผิว คือมันอาจจะไม่ได้ถึงขั้น แอเรียลที่เป็นผมแดงผิวขาวเนี่ย เปลี่ยนมาเป็นคนผิวสี คืออาจจะไม่ถึงเบอร์นั้น แต่ผมบอกเลยว่า Snow White ที่คุณจะรับชมเนี่ย แม่งจริงๆมันคือ Snow Woke เว้ยเพื่อนๆ คือเขารู้ปัญหาทุกอย่างนะ ในทรงนี้คือรู้หมดแหละว่า ผู้ชมแฟนๆไม่ชอบอะไรนะ แต่ว่าก็ยังดึงดันนะครับ ยังอยากที่จะแบบนำเสนอในแบบที่เขาต้องการ แล้วก็ภาคภูมิใจนะ แน่นอนมันมีทั้งบวกและลบอยู่แล้ว มันมีคนชอบคนไม่ชอบ ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า ดั้งเดิมเนี่ย Snow White เนี่ย มันเป็น นิทานจากสองพี่น้องตระกูลกริมนะ ซึ่งเก่ามากๆ แล้วก็ set up มันคือเป็นนิทานอยู่ที่เกิดในพื้นที่ของชาวเยอรมันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Snow White ก็จะต้องเป็น ผู้หญิงที่ เป็นคนขาวยุโรป ทางโซนนั้นนะครับผม แต่นักแสดงเนี่ย rachel zegler เนี่ยเขาเป็นเชื้อสายลาตินนะก็จริงๆถามว่าขาวไหมมันก็จะออกแบบเป็นขาวที่ เป็นลาตินอ่ะเพื่อนๆออกผมอธิบายอย่างเดียวคือเขาเรียกว่าผิวสีอะไรวะ มันไม่ได้ขาวแบบยุโรปอ่ะ เป็นชาวลาตินผมว่าเพื่อนๆน่าจะพอเข้าใจได้ดูจากสีผิวเขาก็ได้มันก็จริงๆสีผิวของชาวลาตินเนี่ยเป็นอะไรที่มีเสน่ห์นะ มันไม่ได้แบบขาวจั๊วแบบขาวเผือกอ่ะก็ค่อนข้างจะ แบบดูออกแทนๆนิดนึงผิวสวยเอาง่ายๆ นะเพราะฉะนั้นอย่างผู้ชายลาตินลาติโนเห็นไหมเขาก็จะแบบเข้มๆนิดนึงหล่อเซ็กซี่ถูกปะสีผิวอะไรแบบเนี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมันไม่ใช่ Snow White เว้ย <laughs> นั่นแหละก็คือผมเคยเล่นเกม Total War ใช่ป่ะแล้วก็เคยอ่านเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ทางด้านฝั่งยุโรปเนี่ยเดิมเนี่ยทางท้องถิ่นตรงยุโรปตรงนั้นมันเป็นก่อนที่จะมาเป็นยุคปัจจุบันย้อนกลับไปนานเนี่ยมันคือเป็นเหมือนเขาอยู่ในป่ากันนะเหมือนพวกคนป่าอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีอยู่สายพันธุ์หนึ่งซึ่ง คือจะพูดกันง่ายๆก็คือเหมือนเป็นคนเผือกอะเพื่อนๆทีนี้ มันน่าจะดูแปลกกว่าชาวบ้านคือขาวมันจะขาวมากนะเขาก็เลยถูกขับไล่ออกไปในป่าถ้าใครเคยเล่น Total War มันจะเป็นพวกกอล นั่นแหละก็จะกลายมาเป็นฝรั่งเศสเป็นเยอรมันเป็นคนทางโซนยุโรปทางแถบนั้นนะครับทีนี้วันเวลาผ่านไปสายพันธุ์เนี้ยเขาผสมมาเรื่อยๆจนมาเป็นยุโรปแบบที่ทุกคนเห็นนะ อาจจะไม่ได้ข้อมูลเป๊ะนะแต่คร่าวๆเพราะฉะนั้นเนี่ย Snow White แม่งต้องขาวมากเว้ย ชื่อมันเลยชื่อ Snow White ขาวดุจดังหิมะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นเรื่องอื่นสมมติว่าเป็นเรื่องเบล คือต้องบอกว่าตัวละครเจ้าหญิงใน disney ทุกตัวมันก็ขาวสวยหมดอยู่แล้วเพราะมันเป็นการวาดขึ้นมาใช่ไหมถ้าเป็นตัวละครเบลสมมุติเบลยังไม่ได้ทำการรีเมคเนี่ย นักแสดงลาตินมาเล่นบทเบลเนี่ยผมว่า damage แม่งจะน้อยกว่านี้แต่อันนี้แม่ง Snow White เลยเหมือนตั้งใจอ่ะเขาตั้งใจแหละเอาจริงๆผมเชื่อว่าแบบนั้นนะที่จะแบบ push message agenda บางอย่างออกไปว่านี่ไงคือสายเลือดอะไรก็เล่นได้อะไรแบบนี้ feedback ที่เกิดขึ้นมันก็เลยเป็นแบบที่ทุกคนเห็นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าถามผมผมมองว่า เขาจะเป็นชาวอะไรจริงๆไม่มีใครแคร์หรอกนะครับเพราะว่า ดั้งเดิมอ่ะมันไม่มีป้ายแขวนอยู่แล้วว่านักแสดงคนนี้เป็นชาวนู้นชาวนี้ถ้าคุณไม่ไปดูประวัติเขาใช่ไหม แต่ภาพที่เห็นไงภาพที่เห็นในตัวอย่างคุณจะรู้สึกเลยว่า no นี่ไม่ใช่ Snow White ของเราเข้าใจป่ะมันก็จะแบบแปลกๆแล้ว Snow White เจอกับใครตัวละครหลักอีกตัวที่จะมาเทียบรัศมีคือราชินีใจร้าย ราชินีแม่เลี้ยงใจร้ายใช่ป่ะ และคนที่ได้มาเล่นเป็นแม่เลี้ยงใจร้ายแม่งคือ gal gadot อะ <laughs> เพื่อนๆ gal gadot จะต้องอิจฉาอะไรความงามของ Snow White ล่ะเนี่ย เอางี้นะผมรู้สึกเลยว่า คุณสังเกตไหมว่า หลายๆอย่างมันเหมือนไม่ตั้งใจอะเขาพอเราด่ากันไปเรื่อยผมมองออกอย่างหนึ่งว่าเหมือนเขาจงใจนะครับว่านี่ไงให้ฝั่งที่ไม่ดีอ่ะเป็นแบบเหมือนเอาคนสวยมาเล่นไปเลยแล้วก็ ฝั่งนางเอกฝั่ง Snow White ก็หยิบตัวละครแบบนี้มาเพื่อให้เห็นว่า เหมือนฝั่งที่สวย perfect มากๆแม่งกลายเป็นผู้ร้ายอ่ะ คุณรู้สึกถึง message นี้ไหม ผมจะอ่าน ความเป็นมาของ Snow White ดั้งเดิมให้ฟังสั้นๆนะครับ กาลครั้งหนึ่งในดินแดนสุดมหัศจรรย์ยังมีองค์หญิงน้อยแสนงามผู้มีผมดำดุจไม้มะเกลือ ริมฝีปากแดงดุจกุหลาบและผิวผ่องดังหิมะ หิมะ หิมะสีอะไร disney หิมะบ้านมึงสีอะไร หรือยังไงหิมะมึงเปื้อนฝุ่นเหรอ หิมะเนี่ยมันควรจะสีอะไรน้องๆ เธอคือ Snow White ผู้ที่รู้จักและ เป็นที่รักใคร่เว้นแต่ราชินีแม่เลี้ยงใจร้ายผู้ริษยาในความงามของเธอ มันควรริษยาไหมล่ะทีเนี้ย Snow White อาศัยอยู่ในดินแดนมหัศจรรย์ที่มีน้ำตก7ชั้น และภูเขาอัญมณี7ลูก ภูเขาที่อยู่ห่างไกลที่สุดเป็นที่ตั้งของปราสาทที่ Snow White เติบโตมาภายใต้อำนาจของราชินีแม่เลี้ยงใจร้ายนั่นเอง ราชินีเกรงว่าสักวันหนึ่ง Snow White จะเติบโตและมีสิริโฉมงาม กว่าพระนาง ด้วยเหตุนี้พระนางจึงใช้ให้ Snow White ทำงานอย่างหนักเยี่ยงทาสและเมื่อกระจกวิเศษเผยแก่ราชินีว่า Snow White มีความงดงามยิ่งกว่าผู้ใดในแผ่นดิน รวมถึงพระนางเองชีวิตของ Snow White ก็ตกอยู่ในอันตราย มันอาจจะดู ไม่เกี่ยวแต่ความรู้สึกผมเนี่ยถ้าตัดเรื่องเบื้องหลังที่เราดราม่ากันออกไปนะ เราพูดถึงแค่ตัวภาพยนตร์สมมติว่าคุณเขียนภาพยนตร์มาเรื่องหนึ่งนะ แล้วก็ point มันคือการที่ ตัวละคร A เป็นตัวละครหลักที่ถูกรังแกแล้วก็ ถูกกลั่นแกล้งแล้วก็สวยสวยแบบสวยโดยธรรมชาตินะครับตัวละคร B อาจจะเป็นตัวละครที่ริษยาตัวละคร A แล้วก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะ เอาชนะ หรือสวยกว่าเก่งกว่า โดยสุดท้ายเขาเลือกที่จะใช้การวางยาพิษ ปัจจุบันจะเป็นไซยาไนด์ <laughs> ใส่ไซยาไนด์ให้กินเพื่อที่จะให้ไอตัว A เนี่ยมันตายไปแล้วตัวละคร B เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่สวยสุดตลอดกาลในปัตตภีนี้ ในขณะที่ทุกคนนั่งดูหนังเรื่องที่ผมแต่งขึ้นมาเนี่ย แต่ปรากฏว่าตัวละครบีมัน perfect สวยกว่าทุกอย่างเลยคำถามที่อยู่ในใจเราเรารู้สึกว่ามึงจะฆ่ามันไปทำไมวะ มึงจะชนะมันไปทำไม แล้ว pain point มันคือ แล้วใครจะเอาใจช่วย Snow White วะ เพราะ Snow White มันดูไม่น่ามีอะไรให้มาแข่งแย่งเลยอ่ะน้อง จริงๆแล้วตัวละครจริงๆแล้วนักแสดงราเชลเนี่ย ก็ถ้า look ปกติเขาก็มีมุมสวยของเขาอยู่นะ ผมจะพูดเรื่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างแฮร์รี่เบอร์รี่เนี่ย มันมีมุมที่เขามีเสน่ห์อยู่อาจจะสวยไม่สวยอะไรแล้วแต่ taste คนละ เพราะว่าต่างชาติบางคนเขาก็ชอบนะเยอะแยะนะ บ้านเราอาจจะไม่คุ้นกับคนผิวสีนะ ก็เลยมองไปทางลบนะ แต่ผมต้องบอกว่า มันเขามีมุมมีเสน่ห์อยู่ ถ้าเขาอยู่ถูกจุดถูกที่นึกออกไหมอย่างราเชลเนี่ย ถ้าคุณไปดูเรื่องอื่นที่เขาแสดง แล้วก็ดู look ปกติการแต่งตัวแต่งหน้าถ่ายแบบอะไรพวกเนี้ยเอ้ยมันมีมุมที่มีเสน่ห์อยู่เว้ย แต่พอจับมาใส่ชุด Snow White เชี่ยแม่งมันกลายเป็นหนูหินน่ะน้อง ด้วยทรงผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยแม่งตลกไปหมดเลยอะคือทรงผมที่ Snow White ใช้ในภาพยนตร์เนี่ย มันคือทรงแบบทรงนักเรียนติ่งหูอะ คือ disney อาจจะไม่ค่อยรู้จักทรงผมนักเรียนของไทยนะ แต่ว่า มันประมาณนั้นเลยอะทีนี้เรามันสิ่งที่แม่งเป็นปัญหาคือผู้ชม sex appeal กับตัวละครก็ไม่มีความหลงใหล ความสงสาร ความผูกพันอะไรอย่างเงี้ย มันจะดำเนินไปได้ยังไงในเมื่อตัวละครนั้นมันขาดเสน่ห์ไปซะหมดเลยอะ Snow White เนี่ยแม่งก็ต้องเป็นตัวละครที่ถูกกลั่นแกล้ง แล้วก็ดูบ้านๆอะ แต่จริงๆมีสายเลือดเป็นเจ้าหญิงนะ แต่ก็ถูกกลั่นแกล้งใช่ไหมถูกใช้สารพัด อารมณ์ซินเดอเรลล่าอย่างนั้นอะ เพราะฉะนั้นนักแสดงแม่งต้องแบบ ไม่แต่งไม่ใส่อะไรมากก็แบบดูดีอ่ะ มันต้องแบบเห็นแล้วแบบ เกิด charisma บางอย่างที่ผู้ชมแม่งจะสื่อถึงได้อ่ะ ซึ่งในตัวอย่างคุณจะเห็นเลยทุกช็อตที่ Snow White หันมาร้องเพลงเต้นเงยหน้าอะไรเงี้ย มันเป็นซีนแบบซีนน่ากลัว เหมือนซีนโผล่จากโขดหินของแอเรียลอะไรอย่างนั้นเลยนะ แล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะ ไม่อยากเห็นฉากที่ Snow White ออกเท่าไหร่อ่ะกูรอดูฉาก Gal Gadot โผล่มาดีกว่า คือมันดูดีกว่าเยอะนะ ผมก็งงว่าเขาต้องการจะทำอะไรกับเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ใน X นะ ทาง Halle Berry เขามีการมาอวยพรให้กับราเชลด้วยนะ ประมาณว่าฉันตื่นเต้นมากเลย แบบ จริงๆ ความรู้สึกในใจอาจจะประมาณว่า ทีนี้แหละมึงจะได้รู้ว่ากูรู้สึกยังไง มึงรับช่วงต่อกูไปนะ <laughs> Snow White <laughs> ทีนี้เรามาดู ในส่วนของ showrunner กันบ้าง showrunner เนี่ยก็ ผู้กำกับจะเป็นมาร์คเว็บนะครับ ผลงานของเขาเด่นๆก็คือ Amazing Spider-Man นะครับ ก็ทำเรื่อง Amazing Spider-Man ของ Andrew Garfield นะ แล้วก็คนเขียนบทนะครับ Greta Gerwig ผลงานก็คือเขียนเรื่อง Barbie นะจริงๆ showrunner ดีนะ ทีมสร้างใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งคือ อีริน ครซิดาวิลสันนะครับที่ช่วยกันเขียนบทเรื่องนี้ขึ้นมา ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็ทีมสร้างเนี่ยผมว่าไม่ขี้เหร่นะแต่ประเด็นของปัญหามันก็คือนั่นแหละอย่างที่เรารู้กันว่านักแสดง มันจะแบกหนังได้ยากมันจะไกลเวทน้ำหนักมันจะไปอยู่ที่gal gadot ซะส่วนใหญ่นะเพราะว่า พล็อตเรื่องอ่ะ มันคือทุกคนตัวร้ายเนี่ยแม่งก็ต้องอิจฉาเนี่ย ผมจะพูดเรื่องนี้ได้อีกหลายรอบเลยนะเพราะว่าผมว่าผมพูดวนไปวนมาเกี่ยวกับพอยต์เนี้ยเพราะว่ามันเป็นจุดสำคัญสุดเลยนะถ้าคุณจะ woke จะอะไรก็ตามแต่ มันเหมาะสมอะจริงๆมันมีอีกหลายเชื้อชาติจริงๆก็มีชาวลาตินคนอื่นที่เป็นนักแสดงหญิงนะที่แบบ มันก็ไม่ได้เป็นออกทรงเนี้ยอันนี้คือ ลักษณะเหมือน cast มาเพื่อ มาบูลลี่ตัวนักแสดงเองอะ ประวัติศาสตร์เดียวกับตอนแฮร์รี่เบอรี่เลยนะ เลือกมาให้โดนด่าเอาง่ายๆแล้วก็ถ้าถามความรู้สึกผมที่เป็นติ่ง disney นะต้องเล่าอย่างนี้จริงๆอะสมัยก่อนตอนเด็กๆเว้ย หลายๆคนวัยแบบเริ่มดูการ์ตูนดูเทปวิดีโอเช่าเทปมาดูนี่ที่บ้านใช่ไหม เด็กๆผู้ชายอ่ะส่วนมากแม่งก็ดูขบวนการเซนไตอยู่แล้ว ขบวนการแปลงร่างขบวนการ5สีไม่ก็พวกแบบ แมสไรเดอร์ไอ้มดเอ็กไอ้มดแดงอะไรพวกนี้ถูกป่ะคือผมดูพวกนั้นอ่ะน้อยมากเลยเชื่อไหม บ้านผมแม่งมีแต่วิดีโอ Snow White Cinderella 101 Dalmatian Peter Pan คือแนว disney หมดเลยผมก็งงเหมือนกันว่าพ่อผมคิดยังไงวะมีแต่วิดีโอพวกนี้มาให้ดูแล้วผมก็ดูสนุกด้วยนะเพราะนั้นผมจำได้ยังจำภาพได้อยู่เลยนะว่าแบบตัวละครมันเป็นยังไงเรื่อง Snow White เนี่ยดูบ่อยด้วย นะครับแล้วก็ ผมว่าเด็กหลายๆคนที่ฝันอยากจะได้เห็นตัวละครที่เขาชอบออกมามีชีวิตเนี่ย ก็น่าจะเซ็งๆกันไปตามกันนะครับผมเพราะว่าตัวอย่างแรกมาเนี่ยแม่งโดน dislike ไปจะ เมื่อวานเนี่ยมัน 200,000 วันนี้ผมว่ามี3ทะลุ3แล้วแน่นอนแล้วมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะ คือไอ้ผมไม่รู้ว่า ไอ้เหตุการณ์ของ disney ในการสร้างนักแสดง live action พวกนี้ มันเป็นจุดเริ่มต้นหรือเปล่าที่ทำให้ YouTube แม่งเอาปุ่ม dislike ออกนะเพราะคนแม่งถล่มกดกันยับนะครับ ทีนี้พอหนังมันจะเล่าดีไม่ดีเรายังไม่รู้เลยถูกไหมแต่พอเปิดภาพมามันมีปัญหามันก็เลยเริ่มแบบ นั่นแหละมันก็เริ่มคนมันก็ตั้งแง่กันแล้วนะ ทีนี้มาถึงเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของคนแคระนะมี Snow White มีแม่เลี้ยงใจร้ายแม่เลี้ยงใจร้ายผมไม่พูดถึงแล้วกันนะเพราะว่า ไม่รู้จะไปติอะไรเจ๊เขา <laughs> มีใครไม่ชอบgal gadotไหม คือนางแผ่ราศีตั้งแต่ Fast and Furious แล้วนะ ทีนี้มาพูดถึงตัวละครกลุ่มสำคัญอีกกลุ่มหนึ่งในเรื่อง Snow White ก็คือคนแคระนั่นเองคนแคระทั้ง7นะจ๊ะ คนแคระเนี่ยถ้าตอนแรกที่มีข่าวหลุดใช่ไหมเขาไม่ได้ใช้คนแคระเขาใช้คนที่เป็นเชื้อสายต่างๆ ต่างชาติต่างพันธุ์เรียกว่าเป็นคนแคระ DEI นั่นเอง <laughs> คนแคระ DEI มาทีนี้พอภาพหลุดมาก็โดนยับเพราะว่ามันก็ไม่ตรงถูกปะ ทีนี้ก็มาถึงการเลือกใช้คนแคระ มันก็จะมีประเด็นดราม่าอยู่อย่างคนแคระที่เขาเป็นอะไรนะที่แสดงเรื่อง Game of Thrones เขาก็ออกมาพูดนะว่าเอ้ยทำไมคุณถึงแบบทำอะไรล้าหลังแบบนี้นู่นนี่นั่นเนี่ยเขาก็ด่าคือมันมีสองประเด็นนะ คนแคระบางกลุ่มก็บอกว่าจริงๆแล้วทำไมไม่ใช่คนแคระจริงๆเลยที่จะมา ให้โอกาสในการมาทำงานเหมือนพี่พจน์อานนท์น่ะนึกออกไหมเหมือนพี่พจน์อานนท์ที่บทในเรื่องมันเป็นคนพิการก็เลยคนพิการจริงๆมาเล่นอะไรเงี้ยแต่มันมีเส้นบางๆนิดนึงเพื่อนๆคือ ทางฝั่งคนแคระในโลกปัจจุบันน่ะเขามองว่าไอ้การแคระอันนี้มันไม่ใช่เขาเป็นเผ่าพันธุ์คนแคระเข้าใจไหมเผ่าพันธุ์คนแคระในเทพนิยายอ่ะแต่เขาแคระแกลนเพราะว่ามันเป็นโรคมันเป็นข้อบกพร่องมันเป็นความพิการแบบหนึ่ง เขาก็เลยไม่อยากจะให้คนแคระไปแสดงมันก็มีดราม่าจากฝั่งคนแคระว่าการที่หยิบคนแคระไปแคสแล้วแสดงคนแคระในเรื่องมันเหมือนไปตอกย้ำบุคลิกภาพ ทางการ ไม่สมบูรณ์ของเขาอะ ทีนี้ก็แล้วแต่มุมมองแต่บางคนก็มองว่าเอ้ยนี่มันก็เป็นโอกาสนะที่ได้แสดงภาพยนตร์ได้อาชีพ ได้เงินนะเอาง่ายๆแล้วก็ มีโอกาสต่อยอดไปอีกหลายๆอย่างก็จริงๆก็เข้าสู่ DEI นะเพราะว่าก็ให้โอกาสทั้งหมดทุกเพศทุกวัยรวมถึงคนพิการด้วยเข้าใจปะแต่ทีนี้ทาง disney ออกมาประกาศล่าสุดคุณจะเห็นแล้วว่าคนแคระมันเป็น CGI เหตุผลก็เพราะว่าเขามองว่าหนึ่งก็คืออย่างที่บอกมันมีประเด็นเรื่องของไปบูลลี่ อาการของการแคระของมนุษย์ที่เป็นอาการป่วยนะครับ หรือการไม่สมบูรณ์ทางร่างกายเนี่ย และอีกประเด็นหนึ่งก็คือ เขาบอกว่าคนแคระเนี่ยบางทีในบาง กายภาพบางอย่างของเขาเนี่ยมันเป็นอุปสรรคต่อการทำงานจริงๆต่อการแสดงจริงๆเพราะว่าเขาไม่ใช่เผ่าพันธุ์คนแคระจริงคุณเข้าใจไหมมันเป็นโรคอะอย่างหนึ่งที่เขาเกิดมาไม่สมบูรณ์นะครับมันก็เลย เวลาแสดงเวลาอะไรมันอาจจะไม่ได้คล่องแคล่วแล้วอาจจะดูคือพูดง่ายๆมันอาจจะดูเหมือนเป็น Snow White และกลุ่มคนไม่สมบูรณ์ทั้ง7อะ ที่เดินกันงอกแงกงอกแงกอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เขาบอกนะผมไม่ได้เป็นคนออกความผมไม่ได้เป็นคนพูดเองนะเขาบอกมาประมาณนี้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เรายังไม่เห็นภาพมันจะรู้ได้ไงมันจะเป็นรูปแบบนั้นวะแต่ทีนี้ disney เขาเลยตัดปัญหาเลยใช้ CGI แทน จริงๆมันน่าจะมีทางออกอื่นป่าววะคือคุณเห็น Lord of the Ring ป่ะ พวกฮอบบิทก็ไม่ได้เป็นคนแคระจริงๆนึกออกไหมก็เป็นคนปกติแล้วก็เขาใช้เทคนิคในการถ่ายทำเอาอะ มันก็ดูเป็นเผ่าคนแคระได้อะเผ่าคนตัวเล็กอะไรแบบเนี้ยมันยากไงวะผมว่า ไอการใช้ CGI มันควรเป็น choice สุดท้ายเลยนะมันดูแบบตลกอะมันเชื่อมันถ้ามันจะ live action อะ ตัวละครอื่นก็ใช้คนจริงแสดงอะคนแคระมันควรเป็นตัวจริงป่าวะเพราะว่าคนแคระเนี่ยมีบทมากๆนะในเรื่องนะบทหลักๆในเรื่องเจ้าชายเนี่ยมีบทน้อยสุดเลยเพราะแม่งมาแค่ตอนท้ายนะถ้าตามเรื่องการ์ตูนที่ผมเคยดูอะ คนแคระแทบจะเป็นพระเอกของเรื่องนะเอางี้ว่าง่ายๆช่วยเหลือดูแลอยู่ใกล้ชิดกับ Snow White ตลอดเวลานะครับ นั่นแหละนี่ก็แค่ตัวอย่างแรกที่เปิดออกมา ความดราม่ามันก็คุกรุ่นขึ้นมาเลยนะครับผมคิดว่า disney ก็น่าจะยังไปต่อ ผมไม่รู้ plan เลยว่าเรื่องต่อไปเขาทำเรื่องอะไรแต่ว่า cast มันก็ประมาณนี้ตอนเห็น cast เนี่ย แอบเป็นห่วงแล้วนะ พอเห็น fitting อะไรแล้วแล้วก็เห็นอยู่ในตัวอย่างเชี่ยยิ่งหนักเลยคือแบบโอ้โห Snow White คุณดูรูปก็น่าจะพอจินตนาการออกนะครับว่า นี่หรือคือเจ้าหญิง Snow White แห่ง disney โอเค ประมาณนี้แล้วกัน สนับสนุนกันง่ายๆนะครับโดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางด้านล่างนี้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจที่ดีให้กับผมแล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับกดเอาไว้คุณจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆนะครับสุดท้ายนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยขับรถอย่างระมัดระวังนะครับดูหนังดูซีรีส์เล่นเกมอย่างมีความสุขทุกๆวันนะครับผมสำหรับวันนี้ผม TALK CONTROL ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย